มีส่วนสำคัญอย่างมากเลยในการดำเนินชีวิตนะคะ มีจรวด H3 นะคะของญี่ปุ่นที่จริงๆแล้วต้องการที่จะ ยิงจรวดขึ้นไปเพื่อปฏิบัติในส่วนของการตอบสนองต่อภัยพิบัติในเรื่องของการทำแผนที่นะคะ แล้วก็ ปรากฏว่าระหว่างที่ยิงจรวดขึ้นไปเนี่ยพอปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศแล้วปรากฏว่าประสบความล้มเหลวเนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้องนะคะ ก็เลยทำให้ทางองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น ก็ต้องออกคำสั่งในการทำให้จรวดทำลายตัวเองหลังจากทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้เพียงไม่กี่นาทีค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าหน่วยงานด้านอวกาศของญี่ปุ่นต้องออกคำสั่งให้จรวด H3 ซึ่งเป็นจรวดรุ่นใหม่ของญี่ปุ่นในรอบกว่า 22 ปีทำลายตนเองหลังปล่อยตัวออกจากฐานเมื่อวานนี้เพียงไม่กี่นาที แต่พบว่าเกิดปัญหาเครื่องยนต์ขั้นที่ 2 ขัดข้อง นายยาซูฮิโร่ ฟูโนะผู้อำนวยการการปล่อยตัวของจรวด องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นเปิดเผยว่า จรวด H3 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ศูนย์อวกาศทาเนกาชิมะในจังหวัด คาโกชิมะในวันที่ 7 มีนาคมค่ะท่ามกลางเสียงให้กำลังใจของผู้ที่มาชมการปล่อยตัว โดยจรวดดังกล่าวได้มุ่งหน้าไปตามวิถีที่กำหนดเอาไว้ และการแยกตัวของจรวดขั้นที่ 2 ก็จะเป็นไปตามแผน แต่ปรากฏพอมุ่งพุ่งทะยานขึ้นไป หลังจากนั้นพบว่าเครื่องยนต์จรวดขั้นที่ 2 ที่จะต้องมีการแยกตัวออกเนี่ยเกิดขัดข้องไม่ทำงานนะคะ จนเป็นเหตุให้จรวด H3 ไม่สามารถเข้าสู่วงโคจรของโลกได้ตามเป้าหมายค่ะ ในขณะที่ยังเหลือเชื้อเพลิงอยู่จำนวนมากทำให้จรวดลำดังกล่าวอาจก่อให้เกิดอันตรายขึ้นได้ ก็จำเป็นจะต้องออกคำสั่งให้ทำลายตนเองเพียง 14 นาทีเท่านั้นหลังจากที่ปล่อยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหาย หรือว่ามีใครที่ได้รับบาดเจ็บจากเศษซากของจรวด H3 ที่ตกลงมาจากท้องฟ้านะคะ ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่น เคโกะ นางาโอกะ ได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่จะเร่งสอบสวน ถึงสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ขัดข้อง พร้อมทั้งกล่าวขอโทษ ที่โครงการจรวด H3 ไม่ได้เป็นไปตามที่สาธารณชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดหวังไว้ โดยกล่าวว่าโครงการดังกล่าว น่าเสียดายอย่างที่สุด สำหรับจรวด H3 ขนาด 57 เมตร มีเป้าหมายเพื่อที่จะนำดาวเทียม ELOS 3 ขึ้นสู่อวกาศ หน้าที่หลักๆสำคัญเลยนะคะของจรวด H3 ที่จะนำดาวเทียม ELOS 3 ขึ้นสู่อวกาศนี้คือการสำรวจโลกค่ะ หวังว่าจะใช้ในการเก็บข้อมูลเพื่อตอบสนองต่อภัยพิบัติ ใช้ทำแผนที่และสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวทางการทหารรวมไปถึงการยิงขีปนาวุธได้ จรวดดังกล่าวถูกพัฒนาโดยองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นและบริษัท Mitsubishi Heavy Industry ค่ะ มูลค่าในการพัฒนาราว 200,000 ล้านเยน หรือประมาณ 5.08 ล้านล้านบาท เพื่อที่จะขึ้นไปแทนที่จรวด H2A ของญี่ปุ่นที่กำลังจะปลดระวางในการปล่อยตัวครั้งที่ 50 ซึ่งจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ แต่การปล่อยตัวจรวด H3 ถูกเลื่อนจากกำหนดเดิมมานานกว่า 2 ปีแล้วนะคะ เนื่องจากความล่าช้าในการพัฒนาเครื่องยนต์ และก็เพิ่งจะถูกเลื่อนอีกครั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากพบปัญหาที่จรวดบูสเตอร์ก่อนปล่อยตัวไม่นาน แล้วก็มาประสบปัญหาครั้งล่าสุดนี้ 7 มีนาคมจนต้องทำลายตัวเองนี่แหละค่ะ